สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวตัวจอ Android ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ทางร้าน พี เอ็ม ซี ได้นำเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัว RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ่าไม่ใช่ครับ ตัว RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับ RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับ Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับอ่าเรามาเช็คสเปคจาก ซี พี ยู Z ก่อนนะครับ ว่ามันสเปคมันตรง ยามตามที่เราคุยกันไปหรือเปล่านะครับ ก็เราก็โหลดแอป ซี พี ยู Z นะครับ อยู่ใน Play Store นะครับ โหลดเข้ามานะครับ แล้วก็เอามาเช็คนะครับ <coughs> Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับ อันนี้คือวิธีเช็คสเปคของจอ Android ที่ถูกต้องนะครับ ซี พี ยู มันจะเป็น Dual Core นะครับ <coughs> ซี พี ยู จะเป็น Dual Core ก็คือมีหัวอ่าน สอง หัวนะครับ หัวหนึ่งจะเป็น หก core อีกหัวหนึ่งจะเป็น สอง core รวมทั้งหมด แปด core นะครับ สังเกตนะครับ มันจะบอกว่า six arm Cortex เอ ห้าสิบห้า อันนี้คือ หก core แรกนะครับ ความเร็ว speed ของ ซี พี ยู คือ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็อีก สอง X arm ก็คืออีก สอง core หลังนะครับ Cortex เอ เจ็ดสิบห้า นะครับ ความเร็ว speed ก็คือ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์เท่ากันนะครับ ทั้งหมด แปด core นะครับ Frequency หกร้อยสิบสี่ เมกะเฮิรตซ์นะครับ Main ซี พี ยู Thread นี่คือ แปด core นะครับ อย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้คือจุดอีกจุดหนึ่งที่ควรจะสังเกตนะครับ คือ แอล ซี ดี Resolution นะครับ จะเห็นว่า สองพัน คูณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หรือ สองร้อยสี่สิบ ดี พี ไอ นะครับ มันก็คือ สองจุดสี่ ล้านพิกเซล หรือ สองจุดสี่ เค นะครับ สูงที่สุดในตลาดเมืองไทยที่มีในตอนนี้นะครับ แรม แปด กิกนะครับ Flash ก็คือ Memory นะครับ สองแสน กว่าก็คือประมาณ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ สองร้อยห้าสิบหก ก็คือมันถูกใช้ไปแล้วบางส่วนนะครับ มันก็จะเหลือ available อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบสี่ เมกะบิตนะครับ อ่า โอเคนะครับ พอเราเช็ค ซี พี ยู Z เสร็จแล้วนะครับ รู้สเปคว่าความเป็นจริงสเปคมันตรงนะครับ เราก็มาดูเช็คอีกทีในเครื่องนะครับ ตรง setting นะครับ ในระบบนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ เนี่ยครับ Android เวอร์ชันสิบสาม เหมือนกันนะครับ ข้อมูลระบบนะครับ อันนี้คือ resolution สองพันคูณ หนึ่งพันสองร้อย เหมือนกันนะครับ ซี พี ยู นะครับ แปด core เหมือนกันนะครับ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ แรม แปด นะครับ ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ เมื่อเราเช็คเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็โอเค เราซื้อของมาตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการหลอกลวงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เรามาดูหน้าตา interface มันนะครับ อันนี้คือตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ถามว่าตัวนี้มันดียังไง ข้อแรกก็คือนะครับ ก็คือ Memory มันสูงนะครับ ข้อที่สองก็คือตัวนี้เป็นตัวใหม่ปรับปรุง chipset ของ Audio มานะครับ มันรองรับ ห้าจุดหนึ่ง ดี ที เอส นะครับ อ่า เห็นไหมครับ มี สี่จุดหนึ่ง Channel ห้าจุดหนึ่ง Channel นะครับ เป็นจอ Android รุ่นเดียวในประเทศไทยที่รองรับทั้ง <coughs> สี่จุดหนึ่ง และ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ แล้วนักเล่นเครื่องเสียงคุณดูนะครับ มันมีตัวให้เราปรับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มีฟิลเตอร์ มีอะไรทุกอย่างนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ชิปเซตเป็นชิปเซตตัวใหม่นะครับ ล่าสุดนะครับทำให้ได้คุณภาพเสียง High Resolution Audio นะครับ หรือ Audio File นะครับ ที่ดีกว่าจอ Android ทั่วไปทุกๆรุ่นที่ขายในประเทศไทยนะครับ ตัวนี้เป็นชิปเซตตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็สเปคของชิปเซตต่างๆ ก็รายละเอียดทักไลน์มาถามดีกว่านะครับ รายละเอียดมันเยอะมากนะครับเรากล้าการันตีว่าคุณภาพเสียงไม่แพ้พวกแบรนด์เนมนะครับสำหรับจอ Android ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเขาปรับปรุงชิปเซตมาใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นเหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่อยากจะได้ความหลากหลายของของการเล่นสตรีมมิ่งนะครับ แล้วก็ต้องการได้คุณภาพเสียงที่ดีเทียบเท่ากับแบรนด์เนมนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะไปทำระบบเครื่องเสียงเพิ่ม จะไปเพิ่มลำโพง เพิ่มแอมป์เพิ่ม ดี เอส พี อะไรก็ว่าไปเอาไปต่อยอดทางระบบ Audio นะครับ ซึ่งตัวนี้รองรับ Audio File นะครับ เป็น High Resolution นะครับ มี Optical Output ด้วยนะครับ Input กับ Output นะครับ ขอโทษทีนะครับสำหรับคนที่ใช้ ดี เอส พี ระบบ Optical หรือใช้แอมป์ระบบ Optical นะครับ ต่อผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้รองรับทุกอย่างนะครับ คราวนี้เรามาดูการใช้งานของจอ Android นะครับ ตัวนี้เป็น แรม แปด ROM ร้อย เอ้ย ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ยังไม่ค่อยคุ้นกับจำนวน Memory มันเท่าไหร่ เพราะว่า Memory มันสูงมาก ปกติในไทยจะขาย แรม แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กัน แต่ตัวนี้เป็น แรม แปด ROM สองห้าหก นะครับก็ <coughs> เร็วมากครับ Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับ สองจุดศูนย์ เค นะครับ คุณภาพเสียงดีมากครับ เบสเป็นเบสครับ เหมาะสำหรับรถที่จะไปต่อยอดทำเครื่องเสียงมาก
รักคุณเข้าแล้วเป็นไร รักจนคลั่งไคล้จริงจัง
ให้ฟังคุณภาพเสียงก่อนนะครับ
คุณรักใครหรือยังฉันใด
หวั่นใจว่าคงไม่แคล้วเลยรักเขาแล้วจนได้บอกแล้วไม่วันไหนต้องเผลอใจเข้าสักวัน
รักคุณเข้าแล้วเต็มสวง แล้วคุณอย่าหวงสัมพันธ์ เราคิดมารักกันดีไหม
ก็เที่ฉันยังรักคุณ ก็
โอเค ได้ ฟังคุณภาพเสียงของจอ Android ตรงนี้พอเป็นไอเดียนะครับ คราวนี้การใช้งานจอ Android ทั่วไปก็คือเราสามารถแชร์ Wi-Fi Hotspot จากโทรศัพท์มือถือให้กับจอ Android ได้หรือใส่ซิมนะครับ จอตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับ ตอนนี้ผมใส่ซิมอยู่นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ สี่จี ขึ้นมา อ่า ลืมบอกว่าจอ Android <coughs> ที่ขายทั่วไปในท้องตลาด นะครับ รองรับสูงสุดได้ สี่จี นะครับ แต่เราใส่ซิม ห้าจี ได้นะครับ <coughs> โอเคครับ Netflix ก็มานะครับ มี Play Store นะครับ ลงแอปพลิเคชันต่างๆเพิ่มได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ มี YouTube มี Netflix นะครับ ทีวีลงได้นะครับ จะสังเกตว่าทำงานไวมากครับ เนี่ยครับ แอปนี้ปกติจะโหลดนานนะครับ ถ้าเราใช้จอ Android ที่สเปคต่ำนะครับ เช่น แรมหนึ่ง แรมสอง แรมสี่ พวกนี้นะครับ ถ้ามาเจอแอปอย่างแอป Look ที วี นะครับ มันจะโหลดนานมากนะครับ เพราะว่าแอปตัวนี้มันแอปค่อนข้างหนักนะครับ แต่ถ้าเป็นแรมแปดหรือแรมหกที่เราขายอยู่นะครับ มันจะไวเห็นไหมครับ กดปุ๊บมันจะมาปั๊บเลยนะครับ จะไวมากครับ เนี่ยครับ ลื่น ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ดครับ เปลี่ยนช่องก็ไวเห็นไหมครับ กดปุ๊บมาปั๊บ กดปุ๊บมาปั๊บ อะไรประมาณนี้ครับ คุมเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับ รถบางรุ่นต้องใช้ แคนบัส เพิ่มนะครับ บางรุ่นก็ไม่ต้องใช้นะครับ ก็แล้วแต่ว่า ลูกค้าจะไปติดตั้งในรถรุ่นไหนนะครับ ดี เอส พี นะครับ เรา กล่าวไปแล้วตอนต้นนะครับ ปรับแต่งเสียงได้ตามสะดวกนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ คุณภาพเสียง แล้วแต่ท่านชอบเลยนะครับ สำหรับรถที่ ใส่ แคนบัส แล้วต้องการจะดูระบบข้อมูลยานพาหนะนะครับ เช่นรถพวกไฮบริดเนี่ย มันสามารถโชว์ได้ด้วยนะครับ โชว์ status ไฮบริด ตั้งค่ารถยนต์ได้ ตามปกตินะครับ มีให้มาค่อนข้างจะเยอะเลยครับ ก็อันนี้แล้วแต่รถบางรุ่นนะครับ รถบางรุ่นก็ไม่มีระบบตรงนี้ บางรุ่นมันก็มี ผมจะพูดให้ฟังว่าจอตัวนี้มันรองรับระบบพวกนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับว่า ระบบเดิมๆของรถท่านที่มีอยู่ก็ยังรองรับอยู่นะครับ อ่า Play Store มันอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถลงแอปต่างๆเพิ่มได้นะครับ เช่นบางคน ฟังเพลงจากจุกนะครับ แล้วก็ search เข้าไปนะครับ จุกมิวสิกอย่างเงี้ยครับ แล้วก็กดติดตั้งไป ก็ประมาณนี้นะครับ เราดำเนินการติดตั้งไปเห็นไหมครับ โหลดแล้วครับ ถ้าเป็นจอ Android ที่สเปคต่ำกว่านี้นะครับ มันก็จะหมุนนานกว่านี้นะครับ การทำงานก็จะช้ากว่า อันนี้ก็จะไวกว่านะครับ ก็ปล่อยมันโหลดแอปพลิเคชันไปนะครับ สำหรับรถที่มีกล้องหลังเดิมมาอยู่แล้วนะครับ มาจากโรงงานตัวนี้ก็รองรับกล้องหลัง ของเดิมนะครับ ที่ติดรถมาประมาณนี้นะครับ รถบางรุ่นที่กล้องหลังมันมีเส้นกะระยะที่มันหมุนตามพวงมาลัย จอ Android รุ่นนี้ก็สามารถทำให้เส้นกะระยะหมุนตามพวงมาลัยได้นะครับ แต่ว่า รถระบบรถเดิมจะต้องหมุนตามพวงมาลัยนะครับ จอถึงจะหมุนตามพวงมาลัยด้วยเหมือนกันนะครับทำให้ระบบเดิมยังอยู่ครบ แต่รถบางรุ่นที่เส้นกล้องหลังเดิมมันไม่หมุนตามพวงมาลัย มันก็จะไม่หมุนนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้สร้างความปาฏิหาริย์แปลกประหลาดขึ้นมา เพียงแต่ว่ามันรักษาระบบเดิมๆของรถยนต์เอาไว้ได้นะครับ ไฮไลท์ของจอตัวนี้หลักๆก็คือ หนึ่ง การทำงานค่อนข้างไวนะครับ คุณภาพ เสียงดีกว่าจอ Android ทุกรุ่นที่ขายในประเทศไทยเลยนะครับ เพราะเป็นชิปเซ็ต Audiophile ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ รองรับ ห้าจุดหนึ่ง DTS นะครับ ทำงานไวนะครับ สเปค Memory สูงสุดนะครับ Ram แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับ Resolution สองจุดสี่ ล้านพิกเซล สองล้านสี่แสน พิกเซลนะครับ เช็คจาก ซี พี ยู แซด ได้เลยนะครับ ก็สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สอบถามที่ร้านเครื่องเสียง พี เอ็ม ซี นะครับ สั่งซื้อไปติดเองได้นะครับ เรามีทั้ง เก้า นิ้วและ สิบ นิ้วนะครับ แล้วแต่ว่ารถรุ่นไหน ใส่จอไซส์ไหนนะครับ รถบางรุ่นใส่จอ เก้า นิ้วก็ใส่ เก้า นิ้วนะครับ รถบางรุ่นใส่จอ สิบ นิ้วก็ใส่ สิบ นิ้วนะครับ ก็ สั่งซื้อได้เลยนะครับ ไลน์ แอท เจ็ดหกหนึ่ง อี ยู เจ เอ แซด หรือ ไลน์ ศูนย์แปดสี่ สี่หกสี่ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ คุณภาพเสียงดีมากครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมา test เสียงพวก Audiophile นะครับ ให้ฟังเป็นสังเขปนะครับ คุณภาพเสียงดีมากครับ ปลายเสียงระยิบระยับนะครับ ไม่แพ้แบรนด์เนมนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ฟังเพลง Audiophile ทั้งหลายแหล่นะครับ จอ Android ตัวนี้ตอบโจทย์มาก เซตเวที front stage ได้สบายๆครับ เดี๋ยวขอข้ามไปเพลงใหม่นะครับ เดี๋ยวเสียลิขสิทธิ์
Here I'm sitting and it's Getting cold.
รายละเอียดเสียงมาครบ เสียงเล็กๆน้อยๆนะครับ เครื่องตี เครื่องฉิ่ง เครื่องฉาบมาครบเลย โอเคนะครับ พอได้ไอเดียนะครับ